อ้าว ถ่ายวิดีโอค่ะ อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
กดทุกอย่างเลยนะคะ
ทุกอย่างด้วยนะคะ ไปหายามีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไปไหนจะมีเฮ้ยออมสินออมสินเลอะ
โอ้ยมันเจ็บเจ็บ
ออมสิน เจ็บเจ็บเจ็บที่ใส่ที่ใส่ใส่รองเท้า
มาก
อ่ามามาขึ้นขึ้นขึ้นมา
น้องจะไปไหนอะคะ โอ้ยระวังตกน้ำนะ เดี๋ยวพี่ออมไม่มีน้องเลี้ยง เนาะ ถ้าน้องตกน้ำไปทำยังไงอะ
เอาสิงเอาสิงหาน้องไม่เจอเลยนะ
แล้วพี่ออมไม่ลงไปช่วยน้องเหรอคะลูก
ไม่ช่วย
ทำไมล่ะ ให้จระเข้กินไปเลย
เอาสิงจะสู้มันที่ตายเลย
ใช่ไหม สู้ใคร
สู้สู้จระเข้ให้ตายมา
หรอ พี่ออมไม่กลัวโดนจระเข้กัดหรอ กลัวไหมจระเข้งับงับขางับแขน
เอาเอาอาหารมาให้จระเข้
อ่ะพี่ออมใช่ไหมเดินลงไปให้หมาจระเข้กิน
ไม่
เอาน้องให้จระเข้กินไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ให้แม่เอาเอาไม่ได้แม่ไม่
อร่อยนะ
แม่ไม่ ไม่ว่ายน้ำเลย
ใครไม่ว่ายน้ำ
ไม่ให้แม่ว่ายน้ำ
ทำไมล่ะคะ
เอาบอก
เขาบอกว่า
เอาบอกคงว่ายน้ำได้ไหม
ว่า
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ อ่ะน้องว่ายน้ำสิ
ดูมีฟองด้วย
อ่ะน้องลงไปว่ายน้ำสิว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ได้
แล้วพี่ออมว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะลูก ลงมาไหนน่ะ
ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเอาปลาฉลามมากัดแม่ให้ดูเลย
อุ้ยกัดแม่เหรอ อมพี่ออมไม่ช่วยแม่เหรอ
ช่วย
ช่วยยังไงอ่ะสู้กับฉลามเหรอ สู้ยังไง
สู้ ออมสินถ้า ถ้าออมสินแข็งแรงนะ ก็สู้จะ ก็สู้อะไรนะ ก็สู้ ก็สู้ปลาฉลาม
หูย
ต้องอัดใหม่ให้อัดรีวิว รีวิวที่เป็นนั่งเล่นโทรศัพท์ป้าหรือเปล่าแล้วแม่แทนที่บอก
อืม เดี๋ยวถุงเท้าตกน้ำนะไม่มีใส่เลย
อ๋อ พี่ออมแต่งเท้าไว้สิลูก
หลังดูหู จ้าจ้าหู
ลมเย็นจัง เราจะไปไหนกันเนี่ย
ไปหาอะไรมีไง
หายาก
ดูจระเข้ตาม ดูจระเข้ตาม
ตามใคร โอ้ไม่ได้กินพี่ออมแน่เลยอ่ะ
ตาม
โอ้ มันอยากกินพี่ออมแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ ไม่เอาอ่ะ
อืม มันได้กลิ่นคนไม่อาบน้ำแน่ๆเลยอ่ะ
เอาสิงอาบน้ำ
จริงเหรอคะแปรงฟันนี่เปล่า
นะ
แปรงฟันยังไง
นะ
นั่ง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 
แม่ หนูดู
หนูอะไร
มันก็จะนั่งเหรอ
แม่
หนูขึ้นมา แม่จับมือ
ไม่ตกน้ำ
ไม่ตก
หนูอยากอยากเอ้ยพ่อ
นั่ง
<laughs>
อ๋อ
หนูตกน้ำ
โน่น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 แล้วน้องล่ะ
น้องมาแม่มาน้อง น้องจะไปไหน
หนูกลัวตกน้ำอ่ะ
หนูไม่กลัวตกน้ำหรอกหนูก็นั่งตรงนี้แล้วจับเด็กไว้เนี่ย
หนู
นั่ง
น้องไม่กลัวตกน้ำเลยเหรอ
นั่ง นั่ง
น้องกลัวไหม
เอามามา
อุ้ยน้องไม่กลัวด้วย
ไม่รู้ น้องปีนมา
หนูว่ายน้ำไม่ได้
เช็ดขาแล้วก็ไปใส่รองเท้านะโอเคไหม มา
อืมต้องใส่รองเท้านะคะพี่ออม
เสียงกลัวไหม
กลัว
โอ้กลัวนะ
กลัวอะไรลูก
ตัดขานะระวังนะ
หนูกลัว
นั่งดีๆเนาะโดนจระเข้กัดเลยนะ มันกระโดดงับขานะ กลัวไหม กลัวไหม กลัวไหมคะ
ออมสินยังจับเด็กอยู่
โอเค
โอ้
นั่ง นั่งนั่ง
เฮ้ย
กลัว
สิ่งเลอะแล้วเลอะตัวไหม ปัดปัดปัดก้น
นั่ง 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 นั่งนั่งนั่ง
สิต้องหันก้นให้
นั่ง นั่ง
เสียงเสียงดังมากเลย เอามานี่ ไม่เอามือเลอะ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 นะจ๋ามือเลอะ เลอะนะ สกปรกนะ ยิ้มหวานป่ะ กดลงไป รีวิว ตรงนี้ อ้าวหาย บ๊ายบาย
โอ้สวยไหม โอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ยังเอาสิถึงยัง ว้าวร้านอะไรสีชมพูสีพิงค์ด้วยร้านอะไรเนี่ย
เนี่ย
ร้านอะไรสีพิงค์ แล้ว ท่าเรือวัดบางพึ่ง เราจะต้องไปนั่งรถไป
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย